สอนคิด10เครื่องมือที่เรียกว่า Thinking Tool เช่น คิดแบบ Six Thinking Hat คิดแบบ Mind Mapping คิดแบบ เราจะใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างมากมาย มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน อาทิเช่น ทุกห้องเรียนของเราจะต้องมีสมาร์ททีวีเพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอนว่าคุณครูจะต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อม มีการจัดขั้นตอนในการสอน ซึ่งการสอนภายใต้ห้องเรียนสอนคิดมาเป็นเวลา 2 เดือน ซึ่งขณะนี้โรงเรียนของเราได้จัดกระบวนการ
ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิทยาของโรงเรียนสรอยเสรีวิทยานะคะในโอกาส นี้นะคะขอเรียนเชิญ ค่ะ ดิฉันจะขออนุญาต อ่านประวัติโดยย่อของท่านรองสุชาติประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขาช่างยนต์จากวิทยาลัยเทคนิคแพร่นะคะและได้รับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูงชั้นสูงขออภัยค่ะจาก วิชาเอกพละศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตรับ จบการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะสาขาการฝึกและการ จัดการกีฬานะคะจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางนะคะและ ได้รับจบการศึกษาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ เคยได้รับรางวัล2เหรียญเงิน2เหรียญทองแดงจากกีฬาวิทยาลัยพละศึกษาแห่งประเทศไทยนะคะประเภทกีฬาเบสบอลและแฮนด์บอลปัจจุบันยังคงเป็นนักกีฬาระดับเหรียญทองระดับประเทศนะคะงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่3นะคะจากกิจกรรมโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ชั้นมัธยมศึกษา เงินและชมเชยการประกวดเกมสร้างสรรค์ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนของสพฐ.นะคะ
สถานศึกษาโรงเรียนสลอยเสรีวิทยานะครับ ยินดีต้อนรับท่านรองสุชาตินะครับ แล้วก็ ท่านที่คณะติดตามแล้วก็ ทุกท่านผู้อำนวยการแต่ละโรงเรียนนะครับที่ยินดีมาให้กำลังใจกับท่านรองสุชาตินะครับ ผมในนามของ โรงเรียนสลอยเสรีวิทยาก็ขอต้อนรับนะครับท่านรองสุชาติที่จะได้มาช่วยกัน พัฒนาขีดความสามารถของโรงเรียนสลอยเสรีวิทยาให้ได้ก้าวต่อไปนะครับ
เรียนท่าน ผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านนะเจ้าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสลอยเสรีท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลสลอยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปาทุกท่านนะเจ้าข้าเจ้าสจ.กุลชาบันสว่างสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ อำเภอวังจิ้นเขต1นะเจ้าวันนี้ ในฐานะแรกที่มาในวันนี้ก็คือท่าน ที่โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ปากซึ่งเป็นบ้านของข้าเจ้าเองนะเจ้าวันนี้เนี่ยรู้สึกภูมิใจในความเก่ง ภูมิใจในความยอดเยี่ยมของปีเก่งเพราะว่าถือว่าเก่งสมจื่อนะนี่นะเจ้าวันนี้เนี่ย ในหน้าที่วันนี้ได้มาเป็นรองผู้อำนวยการอยู่ที่โรงเรียนสลอยเสรีแห่งนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าต้องฝากท่านผู้อำนวยการนะเจ้าเนาะว่าในการร่วมงานในการทำงานเนี่ยมีความเชื่อมั่นในความ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสลอยและตำบลแม่ป้านะครับ คณะ ผู้บริหารนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ และขอบคุณคณะทีมงานสลอยเสรีวิทยา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสลอยและตำบลแม่ป้านะครับ คณะ ผู้บริหารนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ และขอบคุณคณะทีมงานสลอยเสรีวิทยา